อาสาสมัครนครบาล หนึ่งพัน คน หนุนสาธารณสุขเดินหน้า พี โฟร์ พี เพราะประชาชนได้รับประโยชน์ หมอประดิษฐ์ยืนยัน รัฐบาลไม่มีนโยบายแปรรูปองค์การเภสัชกรรม และไม่มีนโยบายร่วมจ่ายในระบบประกันสุขภาพ นายแพทย์ประดิษฐ์สินธวณรงค์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นการเรียกร้องหลายเรื่อง ซึ่งเรื่องแรกคือ กลุ่มคนรักหลักประกันสุขภาพ มีข้อสงสัยเรื่องที่รัฐบาลจะทำเรื่องการร่วมจ่ายซึ่งรัฐบาลไม่มีนโยบายเรื่องร่วมจ่าย โดยเลขาธิการสปสช.เป็นผู้เสนอ เนื่องจากสภาพัฒน์ขอให้พิจารณาเรื่องระบบการเงินการคลัง โดยได้ขอความเห็นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้มีมติให้ความเห็นกลับไปที่สภาพัฒน์ ซึ่งไม่ใช่นโยบายของรัฐบาล โดยสิ่งที่ทำได้คือนำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติอีกครั้ง เรื่องที่สอง ผู้เรียกร้องต้องการให้ล้มเลิกการเรียกเก็บเงินค่าธรรมเนียม สามสิบ บาท เพราะมีปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินการหลายอย่าง ซึ่งได้ชี้แจงว่าการนำระบบ สามสิบ บาทกลับมาเป็นนโยบายรัฐบาล และได้ชี้แจงในที่ประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติแล้ว โดยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเป็นคนอนุมัติ เรื่องที่สาม เรื่องการแทรกแซงสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ยืนยันว่าการบริหารจัดการเป็นเรื่องของนายแพทย์วินัยสวัสดิวร เลขาธิการสปสช.โดยยืนยันว่าการตั้งตำแหน่งรองเลขาธิการสปสช.นั้น นายแพทย์วินัยเป็นผู้ตั้งเรื่องขึ้นมาเอง ซึ่งเป็นสิทธิ์ของนายแพทย์วินัย ส่วนเรื่องที่กระทรวงจะเข้าไปครอบงำยึดสปสช.เป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อน โดยเรื่องการย้ายสำนักงานสปสช.นั้น เลขาธิการสปสช.เป็นผู้ขอให้รัฐบาลจัดสรรงบประมาณสร้างสำนักงานอยู่ในกระทรวงสาธารณสุข เรื่องที่สี่ เรื่องการแปรรูปองค์การเภสัชกรรม ทางผู้เรียกร้องเข้าใจว่ารัฐบาลจะเข้าไปแปรรูปทั้งหมด และขอยืนยันอย่างชัดเจนว่าทางรัฐบาลไม่เคยมีนโยบายแปรรูปองค์การเภสัชกรรม เป็นการเข้าใจผิดหรือคาดคะเนผิดอย่างสิ้นเชิง สิ่งที่อยากทำคือทำให้องค์การเภสัชกรรมมีความมั่นคง เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายการซื้อยา และการซื้อยาจากองค์การเภสัชกรรมให้มากขึ้น และทำให้องค์การเภสัชกรรมมีความน่าเชื่อถือด้านคุณภาพ และมีความโปร่งใส และเรื่องที่ห้า การจ่ายค่าตอบแทนตามผลการปฏิบัติงาน หรือ พี โฟร์ พี นั้น กลุ่มผู้ปฏิบัติงานแพทย์ชนบทให้ข้อมูลว่าระบบนี้จะเป็นผลเสียในทางปฏิบัติ ทำให้แพทย์เสียเวลาเก็บข้อมูลต่างๆ และไม่เป็นธรรมเรื่องวิธีปฏิบัติ ยืนยันว่ากระทรวงสาธารณสุขไม่มีเจตนาลดค่าตอบแทนบุคลากร แต่ประสงค์ที่จะเพิ่มค่าตอบแทนให้ทุกวิชาชีพ และเพื่อลดความเหลื่อมล้ำระหว่างวิชาชีพด้วย